List นี้ครับผมรวม ห้า น้ำหอมที่ดีที่สุดนะครับที่ไว้ฉีดไปทำงานของผู้ชายครับ คอนเซปต์ของมันง่ายๆครับ ไม่ซ้ำหัวหน้า ไม่ฆ่าแม่บ้านครับ ผมเบิร์ดและคุณกำลังดู Scent of Byrd ครับ สวัสดีครับ ผมเบิร์ดนะครับจาก Scent of Byrd นะกลับมาพบพวกคุณอีกแล้ว คิดถึงมากครับ ไม่ได้เจอกันหลายสัปดาห์เลยครับ พิเศษมากๆจริงๆครับ เพราะว่าเป็นคลิปที่ผมไม่ได้ทำมานาน ล่าสุดทำเมื่อ สอง ปีที่แล้วนะครับ มันคือคลิปน้ำหอมที่ดีที่สุด ห้า ตัวที่คุณต้องฉีดไปออฟฟิศครับ เป็น ห้า ตัวที่unique มากๆครับอ่าเป็นกลิ่นที่ไม่มีใครใช้แต่งานดีครับ ฉีดไปไม่ฉุนครับ ทุกคนในออฟฟิศอยากนั่งใกล้ครับ ดูเท่มีสไตล์แต่ก็เก่งภูมิฐานสะอาดครับ โอเค ไม่ว่านำเพลงครับตามสไตล์ Scent of Byrd ครับไปพบกับตัวแรกกันเลยครับ ไป กลิ่นแรกครับ เป็นกลิ่นที่ถ้าเกิดผมต้องเลือกน้ำหอมตัวเดียวในชีวิตที่ฉีดไปทำงานตลอดชีวิตครับ ตัวนี้ครับจะเป็นตัวที่ผมเลือกณวันนี้ครับ เพราะว่ากลิ่นของมันเนี่ยฉีดไปได้ทุกวันครับ หอมสะอาดสบายเราฉีดแล้วเราดมทั้งวันทำงาน แปดเก้า ชั่วโมงแล้วไม่ฉุนแน่นอนทำให้เราคลายเครียดได้ด้วยนะครับสองครับกลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ถ้าเราฉีดเนี่ยคนใกล้ๆเวลาดมจะรู้สึกว่าเราหรูนะครับสะอาดนะครับอ่าสบายนะแล้วก็แบบไม่กระจายหนักไม่กระจายแรงนะครับหอมแบบต้องเข้าใกล้ๆถึงจะได้กลิ่นครับตัวนี้มาจากบ้านที่ไฮโซภูมิฐานมากๆนะครับแต่ราคาครับจับต้องได้ครับมันคือ Hermes ครับ เอช ยี่สิบสี่ ฮะอ่าด้วยราคาของน้องที่อยู่ประมาณ สี่พัน ห้าพัน นะครับอ่าก็ทำให้เราสามารถใช้ได้ทุกวันไม่ใช่ขวดเป็นหมื่นอะไรอย่างงี้นะครับคือกลิ่นของเจ้าตัวนี้เนี่ยคือมันเป็นตัวที่ฉีดปั๊บจะให้กลิ่นเหมือนมีความมะม่วงมะม่วงนิดๆนะครับอ่า fruity fruity ให้ความน่าสนใจนะแต่กลิ่นหลักๆของมันครับจะกลิ่นเหมือน steam ครับกลิ่นเหมือนเวลาเราฉีดไอน้ำหรือว่ารีดเสื้อผ้าไอน้ำอย่างนั้นให้ feel นั้นครับเพราะว่าแรงบันดาลใจของ Hermes ในการสร้างตัวนี้ครับมันคือเวลาที่คุณรีดสูท Hermes นะครับอ่าในโรงตัดเย็บของ Hermes แล้วกลิ่นมันออกมาครับนี่ครับเขาเป็นแรงบันดาลใจในการทำกลิ่นนี้ครับ เอช ยี่สิบสี่ ครับซึ่งเป็นกลิ่นที่ modern มาก ฉีดไปไม่แก่ครับข้อเสียของมันอย่างเดียวอาจจะติดทนไม่มากอายุประมาณ ห้าหก ชั่วโมงนะครับแล้วก็กระจายค่อนข้างจะอยู่ประมาณศอกหนึ่งซึ่งดีการกระจายศอกหนึ่งเนี่ยดีครับเพราะว่าถ้าเรากระจายตุ้มตามระเบิดนะครับโหคนที่ทำงานของเราอาจจะอ้วกแตกอ้วกแตนนะครับไม่ได้อ้วกเพราะทำงานอ้วกเพราะกลิ่นของมึงเนี่ยกระจายระเบิดไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ครับเทคนิคของมันที่ให้ติดทนคือนะครับฉีดที่เสื้อครับอ่าฉีดตรงบ่าอย่างนี้นะครับหรือว่าหลังคอหรือว่าเสื้อด้านหน้าอย่างนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ครับอยู่ได้ เจ็ดแปด ชั่วโมงสบายกระจายแบบใกล้ๆมีเป็นออร่าให้คนเข้ามาได้กลิ่นใกล้ๆเราแล้วก็รู้สึกว่าโหหอมจังเลยนะครับนี่ครับตัวนี้ครับสะอาดพูดดีครับกลิ่นเหมือนไอน้ำสูตรของ Hermes ครับ เอช ยี่สิบสี่ ครับทีเด็ดตัวแรก ตัวต่อไปครับตัวนี้ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดผมจะต้องไปทำงานวันนี้แล้วรู้ว่าเราต้องเหงื่อออกอะหรือว่าทำงานในอากาศร้อนๆไม่ได้ทำงานห้องแอร์ครับตัวนี้ครับเข้ากับเหงื่อได้ดีมากๆครับมันคือ Creed ครับ Green Irish Tweed ครับอ่าโหทำไมคนสงสัยว่าโหออกแดดคุณต้องใช้ถึงขั้น Creed เลยเหรอ แต่คือมันเป็นน้ำหอมที่อยู่ในคอลเลกชันผมไม่กี่ตัวที่เวลาเราเหงื่อออกปั๊บอะมันจะทำให้กลิ่นมันดีกว่าตอนที่เราเหงื่อไม่ออกครับ ตัวที่ผมเคยเจอมาก็จะมี Chanel Platinum Egoiste เวลาโดนเหงื่อแล้วมันจะพุ่งมากและกลิ่นยิ่งหอมมากๆนะครับ Creed Green Irish Tweed ตัวนี้ La Nuit de L'Homme ครับ ซึ่งเป็นกลิ่น dark เซ็กซี่ไปผับหรือว่าไปเดทที่ไม่กี่กลิ่นที่โดนเหงื่อแล้วเซ็กซี่ขึ้นนะครับ Bleecker Street ครับของ Bond Number Nine ครับพวกนี้โดนเหงื่อดีหมดครับ แต่ตัวที่เหมาะสำหรับการโดนแดดโดนอะไรแบบเวลาเราลุยๆร้อนๆนะเวลาทำงานนะครับ คือตัวนี้ครับ เพราะว่าฉีดแรกๆเนี่ย คือมันจะให้ feel เขียวครับ เขียวเหมือนสบู่แบบสบู่ดีๆ สบู่ชั้นดี เขียวๆ สะอาด herb ครับ เพราะว่าแรงบันดาลใจจากเจ้าตัวนี้เนี่ย คือ Creed เขาต้องการปรุงแบบเวลาเราขับรถไปที่countryside อังกฤษ แล้วไปเจอทุ่งหญ้า แกะสายน้ำอะไร feel นั้นนะครับ อยู่ในไอริชอะไรอย่างงี้ ไปแบบสกอตแลนด์อะไรอย่างงี้ feel นั้นนะครับ ตัวนี้ให้ feel นั้นเลย ฉีดตอนแรกจะรู้สึกกระปรี้กระเปร่ามากตอนเช้า จะรู้สึกสดชื่นนะครับ ที่เด็ดของมันอย่างที่บอกครับ ถ้าเกิดคุณลองทดสอบก็ได้ เอาน้ำไปหยดใส่มันอะคุณจะได้กลิ่นที่มันพุ่งมากขึ้นกว่าตอนไม่ไม่โดนน้ำครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ผมเลือกอันดับหนึ่งเลยเวลา โดนแดดวันอากาศร้อนทำงานในที่ร้อนๆครับ ตัวนี้ครับ Creed Green Irish Tweed แต่ต้องระวังนิดนึง มันเป็นตัวที่กลิ่นค่อนข้างกระจายแรงครับ แล้วก็ติดทนนานมาก สิบ ชั่วโมง เก้า ชั่วโมงอยู่สบายครับเพราะฉะนั้นฉีดแค่ สองถึงสาม สเปรย์พอครับ อยู่ที่ว่าเราใกล้คนทำงานมากขนาดไหน ถ้าเรานั่งใกล้คนทำงานมากๆในอากาศร้อนมากๆ สอง สเปรย์พอครับ แต่ถ้าร้อนลงมาน้อยหน่อย นั่งแบบไกลคนทำงานมากๆ สาม สเปรย์ได้ครับ ตัวนี้ครับ Green Irish Tweed ครับ the best ตัวที่ สาม ครับ เป็นตัวที่ถ้าเกิดคุณเนี่ยอยากได้น้ำหอมที่ฉีดไปทำงานได้ปกติครับ เข้ากับบรรยากาศการทำงานครับ แต่คุณเนี่ยแอบรักน้องข้างๆครับที่นั่งข้างๆกัน หรือแอบรักหัวหน้าอะไรเงี้ยครับ ตัวนี้ครับเป็นตัวที่ฉีดทำงานได้หรูเนียบเท่ แต่ก็ยังเซ็กซี่ครับอืมล่อเหยื่อได้ด้วย ตัวนี้คือ Yves Saint Laurent ครับ Y Le Perfume มาถ้าเกิดใครรู้ครับ เจ้าซีรีส์ Y ของ Yves Saint Laurent เนี่ยเป็นน้ำหอมที่โหเซ็กซี่มากๆ หวานได้รับคำชมมากๆ ผมเคยทำคลิปหนึ่งครับ เอาน้ำหอม Y อี ดี พี นะครับ ไป battle กับตัว Bleu de Chanel ครับ ที่สยามสแควร์เจ้า Y อี ดี พี ชนะขาดเลยนะครับวันนั้น แต่ครับเจ้า อี ดี พี ข้อเสียของมันคือหวานครับ หวานมากพุ่งมากทำให้เวลาฉีดไปออฟฟิศเนี่ยไม่เหมาะครับ ต่อมา Yves Saint Laurent ก็ออกตัว Y Le Perfume มาครับ ซึ่งปกติ Le Perfume เนี่ยมันต้องค่อนข้างเข้มข้นหรือหนักกว่าเจ้า Eau de Parfum นะครับ ถ้าเป็นแบบนิยามตามความเข้มข้นน้ำหอมนะ แต่พอผมใช้จริงครับ ผมรู้สึกว่าตัวนี้ใช้ง่ายกว่าครับ ไม่เซ็กซี่เท่า แต่ก็ยังเซ็กซี่ครับอ่าถ้าเกิดใครอยากรู้ลึกๆว่ามันต่างกันไงครับ ผมเคยทำคลิปเทียบไว้ละระหว่าง Y Eau de Parfum กับ Y Le Perfume นะ เดี๋ยวผมขึ้นลิงก์ไว้ข้างบนนะ แต่ตัวนี้ครับ มันยังมีความ ดี เอ็น เอ แบบฉีดแล้วรู้สึกเหมือนกลิ่นแอปเปิลหมากฝรั่ง fruity อยู่ชัดเจนติดหวานชัดเจนครับ แต่มีความสะอาดสะอาดรองอยู่ตลอดครับทำให้ฉีดทำงานก็ได้ แต่ก็ยังแบบรู้สึกเซ็กซี่ครับ คนแบบเข้ามาใกล้ๆก็รู้สึกเซ็กซี่นะ แต่กระจายค่อนข้างหนัก เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะ สอง สเปรย์อยู่ไม่เกินนี้ครับ แล้วก็สมมติว่าคุณพกไปทำงานนะ แล้วแบบคุณตอนเย็นคุณจะไปปาร์ตี้ต่ออะไรเงี้ยโอ้โหตัวนี้อยู่เลยครับ เพิ่มไปอีก สอง สเปรย์เป็น สี่ สเปรย์นะครับดีม มากๆตัวนี้ครับได้ทั้งทำงานได้ทั้งเที่ยวครับ Y Le Perfume ราคาสูงหน่อยครับแต่คุ้มค่ามากครับแนะนำสำหรับคนที่แอบชอบน้องข้างๆครับตัวนี้ ตัวที่สี่ครับโหวาระโอกาสนี้นี่ทุกคนต้องมีครับเพราะว่าทุกคนต้องเข้าประชุมครับอ่าออกงานสัมมนาอะไรที่มันดูดีดู formal ดูแบบเอ้ยวันนี้เราต้องหรูอะเราต้องเท่เราต้องเป็นแบบเหมือนมีมาดดูแบบน่าเชื่อถือครับกลิ่นนี้เลยครับกลิ่นที่สี่ครับมันคือหลุยส์วิตตองครับ Rose de Vent ครับแหมไม่ต้องกลัวเลยครับราคาระดับหลุยส์วิตตองครับขวดละ เก้าพัน ครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณมีเงิน afford ครับบอกเลยว่าไม่ซ้ำใครแน่นอนครับอ่าแล้วก็กลิ่นนี้ครับคุ้มค่าคุ้มราคาเอางี้ดีกว่าถึงแม้ราคา เก้าพัน นะคือมันเป็นกลิ่นกุหลาบที่ผมรู้สึกว่าหรูมากๆครับคือกลิ่นกุหลาบที่ผมรู้สึกชอบนะวันนี้นะครับก็จะมี Rose de Vent ของหลุยส์วิตตองตัวนี้แล้วก็มี La Cornue ของ Dior นะครับอ่าตัวนั้นก็ราคาสูงเหมือนกันนะครับแล้วก็มี Lyrics Man นะครับสามตัวซึ่ง Rose de Vent กับ Lyrics Man ผมรู้สึกว่าเป็นสองตัวที่ผู้ชายใช้ได้แต่ตัว La Cornue เนี่ยกลิ่นดีมากครับแต่ผมรู้สึกว่ามัน lean ไปทาง feminine นิดนึงนะครับไปทางผู้หญิงนิดนึงนะครับมันเลยทำให้ Rose de Vent เนี่ยเป็นตัวเลือกของผมมากๆถามว่าผู้ชายใช้กลิ่นกุหลาบได้เหรอมันจะไม่ดูเป็นแบบเฮ้ยเพศที่สามหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ผมบอกเลยว่ากุหลาบในนี้มันไม่มีเพศครับยิ่งจริงๆน้ำหอมแพงๆไม่มีเพศอยู่แล้วคุณฉีดมาคุณจะได้กลิ่นเหมือนช่อบูเก้กุหลาบอันนึงครับที่มันจริงมากๆคือมีทั้งกลิ่นใบกลิ่นก้านนะครับดอกสีชมพูแบบ fresh ๆครับให้ feel นั้นเลยครับคือฉีดไปปั๊บจะให้ความรู้สึกว่าคุณหรูอ่ะคือกลิ่นกุหลาบเนี่ยอยู่บนตัวผู้ชายนะถ้ามันไม่ได้โอ้โหแบบกลิ่น girly มากๆนะมันจะทำให้ผู้ชายคนนั้นดูหรูดูมีมาดมากขึ้นครับแล้วเท่มากๆแล้วกลิ่นเนี่ยไม่แน่นไม่หนักมันกุหลาบจริงๆอ่ะคือผมว่าเป็น the best มากๆที่ผู้ชายจะฉีดได้ของน้ำหอมกุหลาบณปัจจุบันนะครับไปตัวนี้ครับ Rose de Vent ครับหรูเท่นะครับดูรวยเลยฉีดตัวนี้ครับ มาถึงตัวที่ห้าครับตัวสุดท้ายครับ โอ้ย Rose de Vent หอมจริงตัวสุดท้ายเนี่ยเป็นตัวที่บางทีเราฉีดน้ำหอมไปทำงานเราไม่ได้ต้องการให้ใครได้กลิ่นครับเราต้องการน้ำหอมที่เฮ้ยเรา concentrate เราอยากทำงานเงียบๆนะครับฉีดแล้วรู้สึกผ่อนคลายสงบโฟกัสกับการทำงานกับการอ่านหนังสือครับตัวนี้เลยครับ ผมใช้ประจำมันคือ Chanel Paris de Ville ฮะอ่าตัวนี้ครับ ยิ่งคุณเข้าไปเดินในสวนสมุนไพรอันนึงที่อยู่หลังบ้านนะครับให้ feel นั้นเหมือนคุณทำงานแล้วโอ้โหเจ้านายแม่งบ่นด่าอยู่นั่นแหละแบบเฮ้ยงานไม่เสร็จดีวะฉีดตัวนี้ไปปั๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหปึ๊บหลุดไปอยู่ในสวนแบบสวนที่เป็นแบบปลูกพืชพันธุ์ปลูกแบบสมุนไพรหลังบ้านเลยครับหลุดไปอยู่จุดนั้นเลยครับคือรู้สึกสงบขึ้นมาทันทีคือง่ายๆกลิ่นเนี้ยมันจะเหมือนกับกลิ่นมิ้นท์น่ะคุณแต่เป็นมิ้นท์ที่ไม่ได้เย็นมากนะไม่ใช่เป็นกลิ่นมิ้นท์เย็นมันเป็นมิ้นท์ในมุมที่เอาความ herb ความสมุนไพรของด้านนั้นของมิ้นท์ออกมาเยอะๆครับคือเวลามิ้นท์เนี่ยบางทีมันเวลาคุณเคี้ยวเนี่ยคุณจะได้อารมณ์เย็นแต่มันเวลาคุณเอามือบดแล้วดมมันจะให้อารมณ์เขียวๆแบบมิ้นท์ๆอ่ะกลิ่นแบบนั้นนะครับคืออยู่ในนี้เลยคือ herb มากและสุดท้ายก็จะมีความไม้นะครับอ่าให้ feel แบบสมมุติคุณปลูกสมุนไพรอยู่หลังบ้านปลูกในโรงเรือนไม้อะไรให้ feel นั้นน่ะโอ้โห คือถ้าเกิดใครอยากโฟกัสสดชื่นสบายเหมือนอยู่ในสปาเหมือนอยู่ในสวนพืชพันธุ์ดอกไม้ธัญพืชอะไรอย่างงี้นะ ตัวนี้เลยครับ Chanel นะครับ Paris de Ville ซึ่งผมบอกเลยว่าในลายเนี้ยมันจะมีหลายตัวมาก มันจะมี Paris Edinburgh Paris Venice Paris Paris อะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมดมมาหมดทุกตัว ผมชอบตัวนี้สุดครับ Paris de Ville ครับ ถ้าเกิดใครจะไปซื้อลายนี้ก็ลองแวะดูตัวนี้นะครับ เป็นไกด์อ่าลองดูนะครับผมว่าดีสุดในลายเอางี้ดีกว่าครับ แต่ถ้าเกิดคุณยังไม่หนำใจ หัวหน้าคุณยังด่าคุณหนีไปสวนสมุนไพรแล้วหัวหน้าคุณยังแบบเฮ้ยมึงหนีไปทำไมตามมาทำงานต่อเดี๋ยวนี้อะไรอย่างงี้ ผมมีหนีไกลกว่านั้นอีกนะอีกตัวหนึ่งแถมให้ครับ มันคือ Aesop ครับ Elemia ใครเคยได้เห็นผมรีวิวหลายรอบแล้ว ผมจะชอบรีวิว Aesop Will อ่าเจ้าตัววิวเนี่ยผมบอกว่ามันเหมือนกับเราอ่ะฉีดปั๊บไปที่สวนญี่ปุ่นใช่ไหมครับ ข้างๆเป็นวัดญี่ปุ่น แล้วมีแบบสนญี่ปุ่นเต็มไปหมดนะครับ ให้ feel นั้นเหมือนเข้าไปในป่าที่มีวัดอยู่ใจกลางแล้วกลิ่นธูปกลิ่น smoky แรงมาก ซึ่งบางคนบอกว่าอาจจะไม่ชอบความ smoky ควันของเจ้าวิวมากๆนะครับทำให้ตัวนี้ครับเป็นทางออกอีกตัวหนึ่งครับก็คือ Elemia ครับ เพราะว่า Elemia เนี่ยถ้าเทียบกับวิวแล้วเนี่ยมันจะโปร่งกว่าครับ มันจะไปทาง green ทางเขียวกว่า ตัวนี้ให้นึกภาพง่ายๆ ป่าเดิมครับ แต่วัดหายไปอ่าคือไม่มีกลิ่นควัน smoky นะแล้วกลิ่นไม้ลดลงครับ แต่ไปเพิ่มความเขียวชุ่มน้ำอ่ะเหมือนเป็นป่าที่ฝนเพิ่งตกเสร็จนะครับให้ feel นั้นอ่าถ้าเกิดใครแบบเจ้านายด่าแล้วแบบอยากจะหนีไปอ่ะหนีไปสวนสมุนไพรไม่พอเนี่ยวิ่งไปป่าเลยครับ Aesop ครับ Elemia ครับ the best สงบมากๆครับสำหรับคนที่ต้องการ concentrate และโฟกัสครับ โอเคก็จบไปแล้วครับกับ ห้า น้ำหอมนะครับสายฉีดไปทำงานนะครับถ้าเกิดใครครับมี ห้า น้ำหอมที่เป็นแบบไม้ตายของคุณเวลาฉีดไปทำงานนะครับไม่ว่าจะสถานการณ์ใดก็แล้วแต่นะคอมเมนต์ลงมาด้านล่างเลยครับมาป้ายยาเพื่อนๆทุกคนครับและมาป้ายยาผมด้วยเพราะว่าผมก็อยากได้รับการป้ายยาบ้างนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครชอบ Content แบบนี้ครับเกี่ยวกับน้ำหอมกลิ่นหอมทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำหอมสบู่ยาสีฟันอะไรผมทำหมดหรือว่าเป็นแบบ Content เรื่องกลิ่นทั้งหลายครับฝากติดตามนะครับ YouTube ครับ Scent of Byrd ครับอ่านะครับกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งครับเพราะเวลาคุณกดกระดิ่งเนี่ยเวลาผมออกคลิปใหม่ครับคุณไม่ต้องมาดูเลยครับว่าผมออกยังนะเพราะมันจะมี notification แจ้งเตือนไปบอกคุณเลยว่าเบิร์ดออกคลิปแล้วครับอ่าและอย่าลืมครับฝากติดตามครับ Instagram Scent of Byrd นะครับโหใกล้หมื่น sub เข้าไปทุกทีแล้วครับเหลืออีกไม่กี่ประมาณ สามสิบ คนอ่ะผมถึงหมื่น sub นะครับใน ไอ จี นะครับทำให้ผมเนี่ยสามารถลง story ได้ครับอ่าลงไปแล้วก็ให้คุณเนี่ยกด swipe เพื่อเข้ามาดูคลิปได้เลยครับโดยที่ไม่ต้องมานั่งกดลิงก์อะไรให้วุ่นวายนะครับอ่าและสุดท้ายครับฝากติดตามครับ Facebook Scent of Byrd ครับในนั้นครับผมก็จะลงเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับเรื่องน้ำหอมครับข่าวสารน้ำหอมอะไรออกมาใหม่อะไรน่าสนใจครับตัวไหนแบบทีเด็ดครับหรือว่ารีวิวน้ำหอมสั้นๆนะครับที่เป็นแบบผมเพิ่งได้มาใหม่ครับอยู่ใน Facebook Scent of Byrd ครับไปดูได้ครับ วันนี้ก็มาถึงครับ Scent of Byrd ครับใกล้จะแสน sub นะครับใน YouTube แล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ดูเบิร์ดมาประมาณ สอง ปีกว่าครับรักทุกคนมากจริงๆครับคือผมแบบไปไหนมาไหนเดี๋ยวนี้ก็แบบมีคนมาทักมีคนมาอะไรเงี้ยแบบทุกครั้งที่ทักหรือว่ามีคนรู้จักหรือว่ามีคนอยากจะเข้ามาคุยเกี่ยวกับน้ำหอมกับเราครับเราจะรู้สึกดีใจมากว่าแบบความพยายามของเราทั้งหลายเนี่ยมันสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมันทำให้แบบมีกำลังใจทำต่อไปอ่ะเออขอบคุณทุกคนมากนะครับก็เวลาเจอผมข้างนอกก็มาทักมาทายได้มาคุยน้ำหอมเล่นสนุกสนานได้นะครับขอบคุณมากๆที่อยู่กับผมมาตลอดนะครับ รักทุกคนจริงๆครับไปละบ๊ายบายเจอคลิปหน้าครับ